สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันต้องย้ายไปบ้านใหม่ อี พี เดียวจบไปรับชมได้เลยค่ะ อืม เอ้ย หึ อะไรเนี่ย กลิ่นเหมือนขี้เลย ไอ้สีขุ่นกี่ขี้ไหม แม่คะพ่อกับแม่จะไปไหนหรอคะทำไมเตรียมกระเป๋า อ้าว พ่อกับแม่ก็บอกลูกไปตั้งแต่เมื่อวานเลยไงแล้วลูก ลูกลืมเหรอ บอกว่าอะไรคะหนูไม่เห็นได้ยินเลย ว่าเราจะย้ายบ้านใหม่ รีบไปเตรียมตัวไป อ๋อค่ะ ฮะ ย้ายบ้านใหม่ สี่คนแกต้องไปอยู่บ้านกับฉันนะ บ้านใหม่เนี่ย ฉันไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ฉันไม่รู้ว่าไกลหรือเปล่า เออแกอยู่ตรงนี้แหละ ฉันไปเตรียมชุดก่อน กระเป๋าสีนี้แหละ สวยมาก มา สีขุ่นแล้วไปกันเถอะ พ่อกับแม่คะจะไปกันหรือยังคะหรอจะไปเลยเหรอ เอาพ่อกับแม่ค่ะก็ไปเลยสิคะทำไมจะไม่ไปล่ะคะเฮ้ยไม่รู้เลยจริงๆเลย ขอโทษป่ะคุณวันนี้เอารถสีฟ้าไปเนาะจ้า บ้านไกลไหมคะไม่ไกลหรอกแถวๆนี้เอง ใครเนี่ยคนสวมชมพูเนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะนี่ป้าออกหน่อยได้ไหมคะ ใครป้าแกให้เด็กบ้าเอ้าอีป้านี้ปากมาว่ะ เฮ้ยลูกอย่าไปว่าเขาสิอ่าขอโทษค่ะนี่ลูกปากดิบกันนะเนี่ยเหมือนใครเหรอคุณเหมือนฉันนี่แหละเอ้า ฮะ ถึงแล้ว บ้านนี้เหรอคะพ่อใช่จ้ะฮะ โห หลังบ้านเนี่ยเป็นบ้านของเราเลยนะคะพ่อ ใช่ เป็นบ้านของเราเลย ไปลูกไปจองห้องก่อนใครเลยก็ได้นะโอเคค่ะ อะไรเนี่ย ห้องสีน้ำตาลฉันไม่อยากได้หรอก ไปดูชั้นสองดีกว่า อันนี้ห้องน้ำโอ้โหอันนี้ก็คือห้องสีส้มแป๊ดเลย นี่แหละห้องเรา สี่คนแกเฝ้าแกจองไว้นะ ใช่ไหมฉันจะเอาเสื้อผ้าไปเก็บก่อน ไป ไปดูดีกว่า อะไรนะห้องอะไรเนี่ยดูกันดีกว่า ฮะ ห้องสีเทาใครจะไปเอาฮะ น่าจะเป็นแบบแม่หรือไม่ก็พ่อนี่แหละเลือก แม่มั้ง อันนี้ก็ห้องน้ำ ลงไปดูด้านล่างแล้วกัน ห้องฉันสวยที่สุด ฮะ ห้อง ห้องสีส้มก็คือสีส้มเลย นั่งก่อนแล้วกัน คนไปเลือกห้องก่อนเลย โอเคค่ะไปเลือกกันนะคะ อุ๊ยเอาห้องนี้นี่แหละ สีสวยมากสะดุดตาห้องแรกเลยนะเนี่ย เดี๋ยววางของก่อน ทำงานก่อนแล้วกันทำไม่เสร็จเลย เฮ้ยถึงตาเราไปเลือกห้องแล้ว อ่ะอันนี้ห้องแฟน อันนี้ก็ห้องน้ำ ไปดูชั้นต่อไปแล้วกัน ห้องน้ำ โห ห้องสีส้มแป๊ดเลย เอาไปให้ลูกชายแล้วกัน โหอันนี้ก็ห้องสีชมพูของลูกนั่นเนี่ยลูกทำไมนั่งอยู่เนี่ยอ้าวผมไม่ไม่อยากค่ะ ได้ นั่นแหละห้องที่เราต้องการ กับผมกันแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวไปทำงานดีกว่า ดูว่าไปทำงานนะไปเลยค่ะชิวๆอ้าวอีลูกคนนี้เนี่ย เธอเข้าไปทำงานก่อนนะไปเลยค่ะขับรถดีๆนะคะ ชิวๆเลยค่ะอ้าวเป็นอะไรกันเนี่ยหรือว่าจะชม เอารถนี้ไปนี่แหละบริษัทก็ไม่ได้ไกลหรอก แป๊บเดียวเองเดี๋ยวก็ถึง อืมโอ้ย โอ้ย รถดิฟ เดี๋ยวนี้ก็ถึงแล้ว อีกนิดเดียวอ่าซอยนี้แหละ อ่าถึงแล้ว อีหัวชมพูนี่อีกแล้วน่ารำคาญนะเนี่ย เฮ้ยรีบไปทำงานดีกว่า อ่ามาถึงแล้วครับมาแล้วเหรอ ใช่ นี่นายมาสายมาเลยนะอะไรชิยายบ้านใหม่ นั่งคอมคอมนี้ดีกว่ามันไฟมันไม่ติดอ้าวขอโทษ ฉันอยากกินข้าว อะไรนะคะตะโกนฮะ ซินดี้ฉันอยากกินข้าวเอ้า ก็ไปกินสิ ถ้าแกนะไม่พาฉันไปแล้วก็อ่ะ โหห้องใครเนี่ยขอดีดกีตาร์แล้วสักหน่อยแล้วกันค่อยไปตบไป สี่คุณ อะไรเนี่ยเลือดของเล่นว้าวขับได้ไหมเนาะเออเออเอ้ยอะไรเนี่ยขับได้ด้วยว้าวอัศจรรย์ น่าจะหมดแล้วแหละ ไปดูชั้นต่อไปดีกว่า ชั้นสาม อะไรเนี่ยห้องแม่หรือเปล่าไม่รู้ห้องแม่หรือกับพ่อนี่แหละลงไปด้านล่างดีกว่าน่าจะของพ่อเห็นสภาพเป็นพ่อไป ลงไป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 เลยจ้า แม่แม่คะหนูหิวข้าวค่ะ อ้าวก็ไปทำกินสิลูก พ่อแม่สมกันแค่เนี่ย เฮ้ยรีบไปตอบคำถาม ยี่สี่คุณดีกว่า ถ้าแกไม่พาจะไปกินข้าวนะฉันจะขี้ใส่ห้องแก เนาะ มาเน่มาเน่ฉันจะพาแกไปห้องแม่ฉัน จะไปขี้ใส่ห้องแม่ แกกระซิบอะไรล่ะไม่ได้กระซิบ แม่คะสีคุณขออยู่ด้วยนะคะ อ๋อคือจะพ่อแม่สวยจังแน่นอน ไปแล้วคะแบบค่ะ เอา ไปนั่งเล่นดีกว่า ก็จบไปแล้วนะคะกับละครสั้นเรื่องฉันย้ายบ้านใหม่ถ้ามีอย่างอื่นอีกแล้วก็จะมาให้ทุกคนดูนะคะบ๊ายบาย